ใจดีใจ
พอไหมอ่ะ
พอลูกพอ
เอาอีกไหม
ไม่แล้วลูกได้แล้วเอาไว้ให้คนอื่นอีกลูกไว้คนอื่นอีกยาย
เอาเดี๋ยว ไอ้จมูกแดงกับเจ้าหมีไม่กินไม่อิ่มนะ
ก็ไม่เป็นไรลูกแบ่งกันไปเพราะว่าคนที่เลี้ยงหมาก็อีกเยอะ นะคนเยอะ ก็แบ่งกันไปลูกแบ่งกันไป
หลายคนติดตามลุงในเพจ ข่าวช่องวันของหนูตามหาลุงอยากจะส่งของให้ลุง
นะ
ได้ไหม
ก็พูดถึงว่าอย่ารบกวนมากเกินไปเลยลูกนะอย่ารบกวนมากคนที่ลำบากกว่าลุงคนที่นั้นกว่าลุงก็มีอีกเยอะลูก
อ๋อ
มีอีกเยอะ นะ อย่ามาทางนี้มากไปลุงก็ช่วยกันเพราะทุกคนก็เหมือนลุง เหมือนกัน
แล้วเดี๋ยวหนูจะกลับกรุงเทพแล้วเนี่ยพรุ่งนี้แล้วจะคิดถึงหนูไหมเนี่ย
ก็ คิดถึงลุงจะไม่ลืมลุงจะไม่ลืมทุกคน ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครจะไม่ลืมจะไม่ลืมไม่ลืมถ้าว่าจะลืมก็ตอนที่ว่าลุงไม่อยู่แล้วไง
จริงอ่ะ ลืมจริงลืมเปล่า เว้ยอยู่อีกนาน
นั่นแหละ นั่นแหละ
สัญญาแล้วสัญญา
ตอนนั้น นะ
ลืมไหม
ไม่ลืม
ถ้ากลับมาอีกหาดใหญ่จะจำได้ไหมเนี่ย
จำได้จำได้ลูกจำได้ จำได้จำได้
จมูกแดงกับหมีจะจำหนูได้ไหมอะ
คงจะจำได้มั้ง
<laughs>
คงจะจำได้อันนี้ลุงก็ปลื้มไหมลูกปลื้มจนว่าพูดไม่ออกพูด ไม่จะพูดอะไรขอให้สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในครอบครัวของลูกทุกๆคน
ขอบคุณค่ะ
ตรงนั้น ครับ ครับโชคดีลูกโชคดี